สวัสดีครับผมหมอโยจากเพจ HoroYothin นะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำสัปดาห์ที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2564 ในสัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมหมอโยจะมาจับดูให้กับทุกท่านนะครับผมโดยเรามาเริ่มกันที่ใบแรกครับผมก็คือไพ่ใบตำแหน่งของหน้าที่การงานในสัปดาห์นี้ท่านได้ไพ่5ไม้นะครับ5ไม้เป็นไพ่ของปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานโดยตรงในสัปดาห์นี้นะครับท่านจะต้องระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานปัญหาการขัดแย้งในที่ทำงานของท่านในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายปีที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ของชาวราศีพิจิกในเรื่องของหน้าที่การงานคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งกับลูกค้าให้ดีนะครับการงานของท่านอาจจะมีปัญหาข้ามปีก็มีความเป็นไปได้นะครับผมเกิดขึ้นแล้วแก้ยากในเรื่องของการงานนะต่อมาครับผมในเรื่องของการเงิน ในสัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกได้ไพ่6เหรียญนะครับเป็นไพ่ของการบริจาคหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์จะใช้เงินทำบุญมีเกณฑ์จะบริจาคเงินค่อนข้างเยอะมีเกณฑ์ถูกเรี่ยไรเงินนะครับค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกันดังนั้นชาวราศีพิจิกเตรียมเงินทำบุญเอาไว้ให้ดีผมมองว่าการเสียเงินในรูปแบบนี้ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีพิจิกให้คิดซะว่าเป็นการเสียเงินเพื่อการสะเดาะเคราะห์ฟาดเคราะห์ในเรื่องของการงานที่ทายไปเมื่อสักครู่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องความรักท่านได้ The Empress นะครับในเรื่องความรักชีวิตคู่ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรครอบครัวอบอุ่นนะครับมีอะไรพูดจากันดีๆไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับมีโอกาสได้อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับในเรื่องความรักถือว่าโอเคมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะสำหรับคนโสดในเรื่องความรักนะครับก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับคุณผู้ชายท่านมีเกณฑ์จะได้พบรักกับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะครับส่วนคุณผู้หญิงนะครับผมความรักจะมีผู้ชายรอบข้างคอยเอาอกเอาใจกับคุณเป็นพิเศษนะก็ถือว่าดีสำหรับชายและหญิงสำหรับไพ่ใบนี้นะครับผมต่อมานะครับผมไพ่ของปัญหาท่านได้ The Fool The Fool แบบนี้นะครับยิ่งขึ้นกับไพ่ใบสุดท้ายที่ผมจะทายก็คือไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบเมื่อขึ้นคู่กันแบบนี้หมายความว่าท่านจะรู้สึกปล่อยวางท่านจะไม่สนใจอะไรจะไม่แคร์ จะ no สน no care โลกทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวปล่อยปัญหาที่ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นนะครับให้มันเสื่อมสลายหายไปเองนะคะให้มันแก้ปัญหาไปด้วยตัวของมันเองโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องเข้าไปลงมือแก้ปัญหาอะไรใดๆเลยก็ตามก็สามารถผ่านปัญหาณจุดนั้นไปได้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในอีกรูปแบบหนึ่งของชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมในภาพรวมแล้วผมมองว่าชาวราศีพิจิกจะติดปัญหาเดียวก็คือปัญหาเรื่องของการงานอย่างเดียวนะครับการงานมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งแต่ดูเหมือนว่าท่านเองก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรมากในเรื่องของ งานที่เกิดขึ้นท่านก็ยังคงเที่ยวท่านก็ยังคงมีความสุขกับชีวิตครอบครัวท่านก็ยังมีความสุขกับการทำบุญทำทานการบริจาคเงินนะครับการใช้เงินในชีวิตส่วนตัวของท่านเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หากท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งครั้งจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วพบกันในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ